สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับฝ้ายอีกแล้วนะคะ กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์นะคะ วันนี้ฝ้ายมีเซตบอนสีนะคะ มาจับเซตให้ท่านผู้ชมได้เลือกชมกันนะคะ แต่ว่าพิเศษไปกว่านั้นนะคะ ก็คือให้ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ สามารถเลือกได้เลยนะคะสามต้นเซตละสามต้นนะคะ เซตละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีทุกเซตค่ะเลือกเอาเลย อยากได้เซตแบบไหนในสามต้นนั้นนะคะ จับเองได้เลยนะคะ ต้นแรกค่ะเกสรภูมิรินนะคะ อันนี้คือได้ไซส์นี้เลยนะลูกค้า แต่ว่าลูกค้าในเซตจะได้ไปทั้งหมดสามต้นค่ะ แม่ฟ้าหลวงนะคะ ชอบต้นไหนบอกฝ้ายเลย อย่างแม่ฟ้าหลวงมีสำรองนะคะเนาะ แล้วก็ชายชนนะคะ ชายชนก็จับเซตได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นอุสามณีนะคะ อุสามณีเนาะ แล้วก็ธาตุบางแก้วต้นโตๆแบบนี้เลยค่ะ ใครสนใจโทรหาฝ้ายได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ด นะคะ แล้วก็รัตนสินป้ายงานกอแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้กิจปราบศัตรูพ่ายค่ะ ลูกค้ากิจปราบศัตรูพ่ายนะคะ แล้วก็ทศกัณฐ์ลงสวนนะคะ ทองสยามนะคะ คุณรัตนาวุฒิ หนุมานเผาลงกานะคะ แล้วก็อ่าอันนี้จะเป็น ลิ้นมังกรไฟนะคะ งานกอเนาะ นางมนโท นะคะ ม้าเฉียวนะคะ หรือว่าไผ่ขวัญสิริป้ายนะคะ หรือว่าจะเป็นทางนี้ก็ได้เลกาซี่ก็ได้นะคะ เลกาซี่ ณเมืองนนท์หน้าปกติ ต้นใหญ่มากเลยนะลูกค้า รัตนลุ่งโลดด่างนะคะ หรือว่าจะเป็นรักเอยนะคะ แล้วก็นางกิรินีเทวีนะคะ ลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ สามต้นนะคะ เพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า ส่งฟรีเท่านั้นค่ะ